ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ เป็นประจำแบบนี้นะครับทุกๆวันหยุดเลยนะวันไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี่แหละสักวันหนึ่งนะครับกับรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเองนะครับก็จะเป็นรายการที่คัดหุ้นมาให้ สิบ ตัวเน้นๆนะครับและเราจะวางแผนไปด้วยกันตลอดทั้งเดือนนั่นเอง เดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนมกราคมนะครับเข้าถึง สัปดาห์ที่สามถูกไหมสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่สาม อ่าก็จะมีมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคนที่มีของนะครับก็อาจจะรันไปพร้อมกับมาร์กนะครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของล่ะจะต้องเริ่มวางแผนยังไง นะครับแต่ก็ยังถือว่ายังมีเวลานะเพราะหุ้นบางตัวยัง อัพราคาขึ้นมาได้ไม่เยอะนะครับ โอเคไม่เสียเวลานะครับก่อนจะไปเริ่มนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับหรือถ้ามีเพื่อนนะครับที่เพิ่งเพิ่งเริ่มลงทุนนะก็อาจจะแชร์คลิปมาร์กไปนะครับให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับคลิปของมาร์กเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่มีพอร์ตแล้วเนาะแต่ว่าใครที่ยังไม่ ยังไม่เคยเปิดพอร์ตหรืออยากให้สอนนะครับวิธีการเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเนาะแต่ส่วนใหญ่อะครับที่ที่มาร์กเห็นนะจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง อยู่ในตลาดหุ้นแล้วแหละแต่อาจจะอยากได้หุ้นการบ้านที่จะไปลองทำการบ้านดูก็สามารถติดตามช่องมาร์กได้นะครับโอเคถ้ากดไลค์และกดแชร์เรียบร้อยงั้นลุยกันเลยครับอ่าเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว AUCT นะครับ AUCT เนี่ยถือว่าย่อลงมาได้น่าตกใจนิดนึงนะครับแต่ว่าให้ได้ลุ้นได้เสียวกันเนาะตัว AUCT เนี่ยหลักๆเลยนะครับแนวรับมาร์คให้ไว้ที่สิบบาทถูกไหมแล้วมาร์คก็รับในโซนนี้แหละสิบบาทนะครับแล้วเขาก็ย่อลงมาต่ำนะครับตอนแรกคิดว่าถ้าย่อลงมาอีกจะ รอใส่ไม้สองเนาะแต่สุดท้ายก็ไม่ไม่ได้ถึงไม้สองนะครับ สุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปที่ สิบจุดศูนย์หนึ่ง แต่ตัว AUCT เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเช่ารถถูกไหมครับ ในในตัวเช่ารถของเขาเนี่ย ก็ยังถือว่าลูกค้ารายหลักของเขาเนี่ยก็ยังดีนะครับต่อให้ตัวโควิดจะมาเนาะแต่เขาก็มีลูกค้าที่เป็นประจำบวกกับ ทรงตรงนี้มันเป็นทิศทาง เหมือนเป็นการพึ่งกลับตัวนะครับในโซนแท่งนี้ดังนั้นเรายังเล่นในกรอบหนึ่งนะครับต้องพูดอย่างนี้เออเรายังเล่นกันอยู่ในชั้นหนึ่งเนาะ แนวรับแนวต้านนะครับตอนแรกมาร์คให้ไว้ที่สิบสองบาทถูกไหมแนวต้านแต่ตอนนี้ลองมองไว้ที่แค่สิบเอ็ดบาทนะครับแต่สัญญาณทรงของเขาก็ยังถือว่าดีนะครับแล้วบวกกับ พี อี เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสามเนาะ ถือว่า ยังไม่เยอะมากนะครับสำหรับหุ้นที่เกี่ยวกับเช่ารถนะก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับ ใครที่ติดตามตัวนี้อยู่ไม่ต้องตกใจเรายังถือไปด้วยกันโอเคลุยต่อต่อไปครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว S อ่า STEC ที่มาชอบเรียก STEC เนาะแต่จริงๆมันชื่อชิโนไทยนะครับติดปากมากเลยคำว่า STEC อ่ะตัวชิโนไทยเนี่ยหลักๆเลยนะครับในส่วน backlog backlog คือตัวงานของเขาถูกไหมงานที่ประมูลได้นะครับยังถือว่าตอบโจทย์เนาะแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็ น่าจะมี upside ขึ้นไปได้ต่อแนวรับนะครับใครที่รับพอมาร์กตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ เราก็บวกกันอยู่ที่มองตอนที่ตีไว้ตอนนั้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้ย่อลงมาตรงนี้แหละเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถามว่าน่ากังวลไหมต้อง take profit ออกไปเลยหรือก่อนเอ่อก่อนหรือเปล่านะครับก็ยังมองว่า ยัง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 ก่อนนะครับเดี๋ยวแนวต้านเราไว้ให้ไว้ที่สิบเจ็ดเนาะ ยังมองว่า upside ต่อไปได้ครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับก็อาจจะมารับกันที่ สิบสี่จุดห้า พร้อมกันนะครับไม่งั้นก็โซนๆนี่แหละเพื่อนๆก็ลองดูเนาะแต่ stop loss เนี่ย สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ยอาจจะต้อง เป็นสัญญาณเกี่ยวกับอาจจะต้องดูแล้วแล้วก็หรือว่า take profit ออกไปก่อนนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะลงมาค่อนข้างลึกเนาะ เราก็อาจจะเปลี่ยนตัวเออค่อยว่ากันแล้วกันนะครับแต่ตัวนี้ยังน่าสนใจนะตัวต่อมาครับตัวสมบูรณ์นะครับ SAT นะครับชื่อย่อเขา SAT ตัวสมบูรณ์นะครับ วันที่ตีกราฟไว้เนี่ยก็คือบวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้ นิดนึงนะแต่ตอนนี้ย่อลงมาแล้วนะครับมายืนอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวสมบูรณ์เนี่ยมามองว่าก็ยังน่าสนใจนะ ยิ่งมันเจาะแนวต้านมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งน่าสนใจนะครับและมันมีการเคลียร์บนถึงสองรอบ ก็ถือว่าดีแต่แนวรับนะครับให้ไว้ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เนาะ stop loss ยี่สิบสองจุดเก้า แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด หรือว่า ยี่สิบห้า บาท เออตีไว้ ยี่สิบห้า ดีกว่า นะครับ และตัวสมบูรณ์เนี่ย อาอาจจะขยับนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะขยับชั้นยังไงได้บ้างเนาะเพราะตอนนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ย่อถึงนะเพราะมองว่าตัวสมบูรณ์เนี่ย อ่าเขาธุรกิจของเขาแล้วกันเขาผลิตเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนรถนะครับแต่ว่าจะเป็นพวกรถสันดาปถูกไหมที่เป็น รถเบนซินกับดีเซลแต่ว่าพวก อี เอ หรือว่าไอ้ พวกธุรกิจรถไฟฟ้าเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ลงไปมากนักนะครับบวกกับเจ้าที่เขาผลิตรถไฟฟ้าเขายังไม่ได้มาทำ เหมือนกับมา dealer กับตัวสมบูรณ์เนาะแต่ว่าในอนาคตมองว่า ไหนๆจะผลิตรถที่เป็นเบนซินกับดีเซลกับสมบูรณ์แล้วอะรถไฟฟ้าก็ควรมาผลิตด้วยกันแล้วกันนะครับก็ คาดว่าอนาคตน่าจะเป็นอย่างนั้น เนาะดังนั้นราคาตอนนี้มันยังไม่สะท้อนถึงตัวรถไฟฟ้านะเออก็เลยมองว่ายัง up มามองว่ามันยังเป็นธุรกิจที่ยังไปได้อะเออตราบใดที่รถยังมีคนซื้อยังมีซ่อมค่า maintenance ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ มองว่าน่าจะ upside ไปได้อ่ะเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับใครสนใจเนาะแต่ว่าตรงนี้ม้ายังไม่ได้ตีกรอบชั้นที่สามนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะมีการวางแผนเนาะ ลองดูว่าชั้นสามมันมันจะอยู่ที่ตรงไหนเนาะแต่ตอนนี้มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะ จ่อแนวต้านที่มันเคยทำไว้อะเออถ้ามัน all time high เมื่อไหร่ก็ถึงจะมีชั้นที่สามมานะครับ โอเค อ่ะ พี อี บอก พี อี หน่อยแล้วกัน พี อี อยู่ที่สิบนะครับสำหรับตัวสมบูรณ์ก็ยังถือว่าน่าสนใจเนาะอ่ะตัว STEC ล่ะลืมบอกเมื่อกี้ STEC อยู่ที่หรือว่าชิโนไทยนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับตัว TKS นะครับตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ ต้อง เตรียมคล้ายๆกับตัวสมบูรณ์นะครับแต่ตัว TKS เนี่ยมามองว่ามันน่าจะขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองได้ก่อนนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับตัวเนี้ยมันมันทะลุไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันก็มายืน จ่อแนวต้านเลยว่าฉันจะไปนะครับดังนั้น อ่าใครที่ ได้ของไปพร้อมกันนะครับก็ตรงนี้แหละครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่เยอะมากนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็วางแผนกันต่อได้เพราะว่าหนึ่งคือตรงนี้ นะครับ เออมันยกไปสองรอบแล้ว เนาะ อ่าคนที่ได้ของพอมาก็ ก็วางแผนไปด้วยกันนะครับแต่คนที่ยังไม่มีของล่ะก็อาจจะมารับตรงนี้ครับ ประมาณ สิบหกจุด สิบหกจุดสอง เนาะเป็นแนวรับ นะครับแต่พวกคนที่เข้าพร้อมมาร์กอาจจะได้ราคาประมาณตรงนี้ นะครับแต่ตัวนี้ยังถือว่าน่าสนใจนะครับตัว TKS เพราะว่า พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เนาะถือว่ายังไม่เยอะบวกกับ บริษัทที่จับมือเขานะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Synnex คอม เซเว่น ซิส หลายๆบริษัทเลยเพื่อนๆลองไปดูเนาะที่จับมือเป็นพันธมิตร ในการทำสื่อในรูปแบบดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลมันมาแรงอยู่แล้วถูกไหม เออดังนั้นเขามีทั้งสื่อที่เป็นเล่มด้วยแล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยแต่หลักๆจะเป็นทางสื่อในรูปแบบดิจิตอลเนาะ ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่สำหรับตัว TKS นะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับตัว INOX อ่า INOX นะครับก็ยังยืนอยู่ในชั้นหนึ่งของเราถือว่าค่อนข้างที่จะ ที่จะสวยแล้วกันเรียกว่าย่อลงมาได้สวย นะครับแนวรับนะครับถ้ารับไปพร้อมกับมาร์กเนี่ยก็จะอยู่ในโซนนี้แหละนะครับโซนสิบ สิบเอ็ดอ่า หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับแต่ว่าใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะก็ให้แนวรับที่สองไว้ก็คือ หนึ่งจุดสองสาม นะครับเป็นแนวรับที่สองเพราะว่าหนึ่งคือตัวเหล็กเนี่ยมันส่งสัญญาณบางอย่างว่ามัน มีการปรับราคานะครับแล้วก็ราคามันค่อนข้างแพง แพงไม่แพงเนี่ยลองดูลองถามคนที่เพิ่งสร้างบ้านนะครับเขาจะบอกได้เลยว่า ตอนที่ช่างประเมินราคาออกมาอาจจะบอกว่าโอ้ยบ้านหลังนี้ สามแสน สี่แสน รีโนเวทเสร็จทำเสร็จนะครับแต่พอถึงเวลาที่ช่างไปซื้อเหล็กจริงๆเนี่ยเหล็กมันอัพราคาถูกไหมพอมันอัพราคาตัวเหล็กมันก็จะแพงขึ้นนะครับมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นไปอีกดังนั้นตัว INOX นะครับเขาก็ เขาผลิตเหล็กโดยตรงอ่ะดังนั้น มันก็เลยอาจจะได้อานิสงส์ในตรงนี้นะครับ หุ้นที่มีลักษณะเกี่ยวกับพวกเขาเรียก commodity เนาะ คือพวกอุปโภคบริโภคนะครับดังนั้น ให้เรามองพวก เอ่อ พวกราคาของเขาเป็นหลัก นะครับว่าราคาของพวกสิ่งที่เขาขายอ่ะมันขึ้นหรือมันลงเออ ไอ้พวกเนี้ย มันจะขึ้นเร็วลงเร็วนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับแต่แนวต้านมาร์กยังมองว่า หนึ่งจุดสามหก เป็นแนวต้านตรงนี้แหละ เนาะเดี๋ยวเรามาวางแผนกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับว่าเป็นยังไง โอเค ตัวต่อมานะครับตัว WHA เนาะหรือตัว WHA Corporation นะครับ ตัว WHA เนี่ยทำเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับแต่ หลักๆเนี่ยก็มีนิคมด้วยนะเออ มีในส่วนของนิคมด้วยดังนั้นตัว WHA เนี่ยถือว่า ราคาตอนนี้เป็นราคาที่ แบบ ใกล้แนวรับนะครับใกล้แนวรับมากๆเนาะ เออ เพราะว่ามาร์กตั้งไว้ตอนแรก สามจุดสี่ศูนย์ นะครับเป็นแนวรับแต่เขาลงมาตรงเนี้ย ทิ้งทิ้งทิ้งลงมาตรงเนี้ยนะครับก็อาจจะทำให้ มีความกังวลเกิดขึ้นได้นะครับในสำหรับตัว WHA เนาะ แนวต้านนะครับมาร์กยังมองที่เดิมนะ สามจุดเจ็ดแปด นะครับมองว่า ตัวนี้ยังมีอานิสงส์เพราะว่าหนึ่งคือตัว WHA เนี่ยธุรกิจเขาไม่ได้มีแค่ในประเทศนะครับมีต่างประเทศด้วย จีน เวียดนามลาวนะครับมีเยอะมาก ดังนั้นช่วงนี้ที่ราคาปรับตัวลงเพราะว่าการคาดการณ์ว่าบริษัทนิคมของเขาที่จีนนะครับหรือการส่งออกของเขาที่จีนเนี่ยจะมีปัญหามันจะทำให้หยุดชะงักแต่ว่าในส่วนของเวียดนามแล้วก็ลาวเนี่ยก็ยังถือว่าตอบโจทย์ไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็วาเป็นตัวใหญ่นะครับดังนั้นคนที่ถืออาจจะต้อง เห็นเห็นราคามันสามบาทเนี่ยแต่จริงๆ Market Size ของมันเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะในส่วนของโลจิสติกนะครับดังนั้น ก็ยังมองว่ามีการน่าจะ upside ขึ้นไปได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ โอเค ก็แนวรับแนวต้านให้ไว้แล้วเนาะ ก็ลองดูนะครับตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว ASIAN นะครับอ่า ASIAN เนี่ย ใครที่ถือมาพร้อมกับมาร์กนะครับตั้งแต่แรกตอนนี้ก็บวกอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับเราวางแผนยังไงนะครับตัว ASIAN มามองว่ามันยังไม่หมดรอบนะครับ ต่อให้มันจะไม่ขึ้นไปชั้นสองสักทีตอนนี้มันอยู่ชั้นหนึ่งเนาะ ไปยืนชั้นสองได้ดีใจมากเลยตอน สิบเก้าจุดหนึ่ง แต่ยืนไม่ได้นะครับพอยืนไม่ได้เนี่ยมันก็เลยมีแรงขายกดออกมาครับเพราะแต่มันคือแนวต้านเก่าเนี่ยที่มาร์กตีไว้คือสิบเก้าบาทเนาะ ดังนั้น แนวรับ สิบแปดจุดห้า เป็นแนวรับที่ถือว่าดีนะครับ stop loss อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก นะครับหรือคนที่ถือมาพร้อมกันนะครับถ้าหลุด ถ้าหลุดสิบแปดบาทตรงนี้เราต้อง take profit นะครับ take profit ไปเลยเนาะ เพราะตอนนี้มันเริ่มยกนะว่ามันเริ่มยก ยกตรงนี้ นะครับเออยกตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นทรงมันดีเออทรงมันดีนะครับบวกกับงบของเขาน่าจะน่าจะสวยด้วยสำหรับตัว ASIAN นะครับแนวต้านวางไว้ยี่สิบบาท นะครับ เดี๋ยวเราจะ run P พร้อมกันเนาะวางไว้ ยี่สิบ บาท ดังนั้น ตัวนี้อยู่ใน เอ็ม เอ ไอ นะ ไม่ได้อยู่ในเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยนะครับ ถ้าคนที่เข้าไปดูอาจจะเห็นราคาแบบ เฮ้ย ราคา สิบเก้า บาทแล้ว มันอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ก็อยู่กลุ่ม เอ็ม เอ ไอ เนาะ ก็คือกลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก ช่วงนี้เห็นว่า small cap ขึ้นแรง เออ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะปรับตัวขึ้นได้สูงเนาะ แนวต้านมองไว้ สิบสี่ ครับ แนวรับ สิบแปดจุดสี่ แล้วก็ stop loss สิบเจ็ดจุดหก ครับ พี อี พี อี ยังอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ นั่นเอง ไป ไปต่อนะครับสำหรับตัว HFT นะครับ หรือว่าตัวห้วยฟงใช่ไหมชื่อเขา อ่านอ่านไม่ค่อยถูกสักทีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าแนวรับ mark ให้ไว้ที่แปดจุด ตรง แปดจุดสอง ใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็ถือว่าติดลบลงมาเนาะ ติดลบลงมาประมาณนิดๆหน่อยๆนะครับ จุดสองจุดตรงนี้มาไม่ค่อยนับเนาะ อ่า ตัวเนี้ยถือว่าเขาตั้งฐานสวย ต้องพูดว่าสวยเลย ตอนแรก stop loss เราให้ไว้ที่ เจ็ดจุดแปด ถูกไหม แต่ตอนเนี้ยมาจะขอขยับ stop loss นะครับ มาให้ไว้ที่ไส้เนี้ยแปดบาทนะครับ แล้วก็ถ้าใกล้ แปด บาท ถ้าใครที่อยากจะรับก็สามารถรับได้อีกรอบหนึ่ง เพราะมองว่าตัวเนี้ยราคายางนะครับ มันช่วงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะผันผวนเนาะ บวกกับเมื่อกี้เราบอกว่าสมบูรณ์ผลิตอะไร ชิ้นส่วนรถถูกไหม แต่ HFT เนี่ยผลิตยางรถนะครับ ดังนั้น ถ้ารถยังผลิตได้ ชิ้นส่วนยังผลิตได้ ยางรถจะไปไหนล่ะนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าน่าสนใจนะ แนวต้านนะครับ ต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ แปดจุด แปดจุดแปดห้า เนาะ ต้านต่อไปคือ เก้าจุดสองห้า นะครับ เพราะว่า แปดจุดแปดห้า เป็นชั้นหนึ่ง จบที่ชั้นหนึ่ง ต้านแรก ต้านที่สองก็คือ แปด เก้าจุดสองห้า ถึง เก้าจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ ก็ยังถือว่า upside ได้สวยนะ เออ มันเป็นการพักฐานที่ ที่ดีอะถ้าพักแบบนี้มันเป็นการพักฐานที่ดี นะครับ บวกกับตัวนี้ พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ด บาท เอ้ย พี อยู่ที่ สิบเอ็ด ไม่ใช่ สิบเอ็ด บาท โทษทีนะครับ โอเค ยังถือว่าดี สัญญาณยังใช้ได้นะครับ ก็มี มี มีแนวโน้มที่จะไปที่ดีแล้วกัน อ่า ตัวต่อมาครับ AMATA นะครับ AMATA เนี่ยก็ แนวรับนะครับ มารับ รับแรกเนาะ เอ้ย รับแรกคือ ยี่สิบจุดห้า ถูกไหม รับสองคือ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่มาไปรอรับ รับสองตรงนี้ ยี่สิบ บาท ก็เลยได้ไปนะครับ พอได้ไป ยี่สิบ บาท ก็เลยมันพอมันดีดกลับขึ้นมานะครับ ก็ ก็เลยบอกว่าน่าสนใจ ยิ่งทวีคูณความน่าสนใจ อ่ะ ทีนี้จะบอกว่าสำหรับตัววากับ เอ้ย อ่ะสำหรับตัว AMATA กับตัว WHA เนี่ย มันมีความธุรกิจที่ใกล้เคียง แต่ WHA เนี่ยเขาจะมีกลุ่มโลจิสติกของเขาเป็น เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาใน ใน ใน business เขาถูกไหม แต่ตัว AMATA เนี่ยจะเป็นนิคมเลยนะครับ ถ้าพูดถึงนิคม AMATA จะได้เปรียบ บวกกับตอนนี้ อ่า นิคมของ AMATA เนี่ยมีทั้งจีน ลาว เวียดนาม อินโด คือมีหลายที่นะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังจะ ขยายในส่วนของเวียดนามนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า นักลงทุน วี ไอ หลายคนเนี่ยเขาจะเริ่มซื้อหุ้นที่เวียดนามถูกไหม แต่เราเนี่ยซื้อหุ้นต่างประเทศไม่เก่งนะครับ ไม่รู้จะศึกษายังไง เราก็หาหุ้นที่มันไปลงทุนกับต่างประเทศที่เขาไปนะครับ ดังนั้นตัว AMATA เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ไปที่นู่น เออ เราขอก่อนรถไปด้วยนะครับ ดังนั้น stop loss อ่ะแนวต้านนะครับมาร์คให้ไว้ที่ ยี่สิบ เนาะใกล้ ยี่สิบ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท แล้วก็ stop loss อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง เนาะอันนี้เป็นชั้นหนึ่งของเรา ช่วงนี้มันยังอยู่ในชั้นหนึ่งก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ตัวต่อมาตัว LH LH เนี่ยถ้าฟังจาก รุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันมาร์คบอกว่ามาร์คจะเอาออกถูกไหมแต่พอพอดีได้ไปคุยกับเพื่อนนะครับ และเพื่อนแนะนำมาว่าเฮ้ยตัวตัว LH เนี่ย ในในส่วนของธุรกิจของเขานะครับ จะมีการ ขยายนะครับ ในในรูปแบบของ Smart Home เพิ่มมากขึ้นบวกกับ Digital Asset เขาจะมีการลงทุนกับพวก Digital Asset เนาะ ดังนั้น เลยทำให้มันมันทวีคูณความน่าสนใจของมันเข้าไปอีกนะครับ เพื่อนๆที่ถือ มาพร้อมกันตั้งแต่ อ่า อันนี้อาจจะบอกเพื่อนๆไม่ได้ว่า หกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มาร์คได้มาจากไหน เพราะว่ามาร์กอะ ตามหุ้นตัวนี้มาตั้งแต่เดือนตุลานะครับ ซื้อมาตั้งแต่ตุลาเนาะเพราะว่ามันเป็นหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเราเนี่ยที่ผ่านมาสองเดือนแล้วอ่ะ ก็บวกมาถึง หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ดังนั้นตอนนี้เขาใกล้จะขึ้นไปชั้นสองแล้ว ทรงมันจะคล้ายๆกับตัว TKS นะครับเนี่ย ขึ้นไปแล้วก็ย่อ นะครับตัวดังนั้นตัวนี้ก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อ เนาะเออถ้าเพื่อนๆที่ยังมีของอยู่ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ถือว่า ถือว่าทรงดีกราฟดีต้องพูดอย่างนี้เลยทรงดีกราฟดีบวกกับ ไม่ติดลบแน่นอนสำหรับงบการเงินนะครับ แต่ว่าแนวต้านอ่าคงมีคนสนถามว่าแนวต้านถัดไปล่ะยังไงนะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ย เขามองราคาไว้ที่ เก้าจุดสี่ นะครับ แต่ มาร์กว่ามันไกลอ่ะเอออาจจะถือถึง ห้าถึงหก เดือนได้เลยนะ เพราะตัวนี้ขยับช้ามาก นะครับ เนี่ยขยับช้ามากอ่าดู ตอนเนี้ย เจ็ดบาทถูกไหม เดือนพฤษภาเจ็ดบาท เดือนพฤศจิกา ขึ้นมาที่แปดบาทเองนะครับ ขึ้นมาบาทหนึ่งก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เองอะ ดังนั้นกว่าแปดบาทจะขึ้นไปเก้าบาทเนี่ยคิดว่า ไอ้ เก้าจุดสี่ เนี่ยก็ ห้าสิบสตางค์อ่ะก็ยังถือว่า อ่ะยังมีพื้นที่ให้เล่นแล้วกัน ดังนั้นตัวนี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับ โอ้ถ้าถามว่าหุ้นการบ้านรายสัปดาห์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ ถือว่า perform ขึ้นมาได้ดีนะอ่ะตัวแรก AUCT เนี่ย ตัวนี้ก็บวกมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว STEC บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ INOX เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จริงๆ INOX Mark ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า Mark ขายไปก่อนเนาะ แล้วก็ตัว Y ยังติดลบอยู่นะครับ ไม่ว่ากัน ตัว ASIAN ถือมา ประมาณต่อจาก Land and House นิดนึง นะครับ ก็บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัว HFT ติดลบอยู่ นะครับ แล้วก็ AMATA บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัว Land and House บวก หกเปอร์เซ็นต์ อ่า สองสัปดาห์นะครับ ที่ถือมาก็ มีตัวติดลบบ้าง มีตัวบวกบ้าง ก็ยังถือว่ากำไรนะครับ ถ้าเทียบกับพอร์ตของเรา เออ ก็ประมาณนี้นะครับ กับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เราได้หุ้นการบ้านรายสัปดาห์ไปแล้วนะครับ ก็ลองไปดู มาจะบอกอย่างนี้ งบการเงินเนี่ยมันสะท้อนถึง ในส่วนของอดีตนะครับ ว่าตัวเนี้ยสามารถทำกำไรได้ยังไงบ้าง เขาขาดทุนไหม ธุรกิจเป็นยังไง ดีไม่ดียังไงนะครับ แต่ถ้าเราจะคาดการณ์ถึงราคาของอนาคต เราต้องมองไปถึง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน ปีหน้า หรือแผนธุรกิจที่เขาจะเริ่มต้นในปีหน้ามันสอดคล้องไปกับ โลกหรือเปล่า นะครับ บาง บาง บางบริษัทเนี่ยวางแผนในปีหน้าว่าจะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าบางในสิ่งที่จะทำอ่ะมันอาจจะเอาไปแล้ว แล้วก็ มองว่ามันอาจจะเติบโตได้ยากนะครับ หรือเขาต่อยอดในธุรกิจที่เขาทำอยู่นั่นแหละ แต่ขยายแผนการผลิต เร่งการผลิตให้มันใหญ่ขึ้น โตขึ้น ราคามันก็อาจจะอัพได้ไม่เยอะ ถ้าเทียบกับบริษัทที่เขามองถึง การเติบโตใน asset อื่นบ้าง ในรูปแบบอื่นบ้างนะครับ ดังนั้นที่มาร์คจะมาบอกเพื่อนๆเนี่ย คืออยากให้เพื่อนๆลองไปดูเนาะว่า แล้วก็ดูเสร็จคาดการณ์ซิว่าแต่ละตัวเนี่ย อนาคตมันจะเป็นยังไง แล้วก็ร่วมวางแผนไปกับมันนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ คลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับ และพบกันใหม่นะครับสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์เนี่ยในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ